สุดยอดอาหารเสริมสร้างความทรงจำ ป้องกันสมองเสื่อม ในระหว่างทำงานเคยมีอาการไม่มีสมาธิหรือคิดอะไรไม่ค่อยออกกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าหากคุณกำลังพบเจอกับปัญหาเหล่านี้อยู่บ่อยๆ สาเหตุก็มาจากการเลือกทานอาหารการกินเช่นกัน แล้วมันจะดีกว่าไหม ถ้าเราจะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แถมในขณะเดียวกันก็ยังช่วยบำรุงสมอง และยังป้องกันสมองเสื่อมได้อีกด้วย และวันนี้เราก็ได้นำ5สุดยอดอาหารที่จะช่วยทำให้สมาธิในการทำงานของคุณดีขึ้น แถมยังช่วยเสริมสร้างระบบการทำงานของสมองให้ดีขึ้นอีกด้วย ไปดูกันค่ะ 1. บรอกโคลี ผักชนิดนี้เป็นแหล่งรวมของวิตามินเค ที่ทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างระบบการทำงานของสมอง และยังมีผลการวิจัยเผยว่า บรอกโคลียังอุดมไปด้วยสารกลูโคไซโนเลต ซึ่งสารชนิดนี้จะทำหน้าที่ช่วยชะลอการสลายตัวของสารสื่อประสาท ที่มีผลต่อระบบการทำงานของประสาทส่วนกลาง เพื่อช่วยให้สมองของเราเฉียบคมอยู่เสมอนั่นเองค่ะ 2. เมล็ดฟักทอง เป็นอาหารที่มีคุณสมบัติ antioxidant ที่ทำหน้าที่ช่วยปกป้องร่างกายและสมองไม่ให้ถูกทำลายจากสารอนุมูลอิสระ และเมล็ดฟักทองยังอุดมไปด้วยแมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี ซิงค์ และทองแดงอีกด้วย ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนแล้วแต่คือสารอาหารที่สำคัญต่อสุขภาพสมองโดยตรง ถ้าหากร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้เป็นประจำ ก็ยิ่งจะเสริมสร้างสมองของเราให้ดียิ่งขึ้น ห่างไกลจากโรคสมองเสื่อมได้อีกด้วยค่ะ 3. ผักใบเขียว ผักใบเขียวนั้นเป็นแหล่งรวมของวิตามิน แร่ธาตุ ไฟเบอร์ และคลอโรฟิลล์ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อระบบเลือด ระบบขับถ่าย และรวมถึงเป็นสารอาหารที่บำรุงสมองได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะ เพราะวิตามินจากผักใบเขียวเหล่านี้จะทำหน้าที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสมองเสื่อมได้ โดยมีผลการวิจัยเผยว่า ควรกินผักใบเขียว1ถ้วยเป็นประจำทุกวัน เพื่อช่วยป้องกันและลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆ รวมถึงโรคสมองเสื่อมได้นั่นเอง 4. ขมิ้น ในขมิ้นนั้นจะมีสารเคอร์คูมิน ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะช่วยต่อต้านการเกิดอาการอักเสบ โดยมีผลการวิจัยเผยว่า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ ถ้าหากได้รับสารเคอร์คูมินเป็นประจำ จะช่วยให้ความทรงจำดีขึ้น และยังไม่เพียงเท่านั้น สารเคอร์คูมินยังช่วยลดอาการซึมเศร้า ทำให้อารมณ์ดีขึ้น แถมยังชะลอการเสื่อมของสมองได้เช่นกันค่ะ 5. ส้ม ส้มเป็นแหล่งรวมของวิตามินซีที่ทำหน้าที่ช่วยป้องกันอาการสมองเสื่อมโดยตรง รวมถึงโรคอัลไซเมอร์ด้วย เพราะวิตามินซีนั้นจะทำหน้าที่ต่อสู้กับอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการทำให้สมองเกิดความเสียหาย ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดอาการหลงหลงลืมลืมไม่มีสมาธิ แนะนำว่าควรกินส้มเป็นประจำทุกวัน หรืออาจจะเลือกกินผลไม้ที่มีวิตามินซีอย่างอื่นก็ได้ เช่น ฝรั่ง กีวี มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ เป็นต้น ซึ่งวิตามินจากผลไม้เหล่านี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้สมองเสื่อม แถมยังเสริมสร้างความจำให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ